ได้เยอะมากเปิดเงินรางวัลในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 วันที่ 5 ต่อ ค65 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงโลก 2022 รอบ 2 กลุ่ม F นัดที่ 2 ณ แอตลาสอารีนาเมืองวูดประเทศโปแลนด์ ซึ่งทีมชาติไทยทีมอันดับ 14 ของโลกจะพบกับทีมชาติเยอรมนีทีมอันดับ 13 ของโลกผลการแข่งขันปรากฏว่าทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยพลาดท่าพ่ายทีมชาติเยอรมนี 3-1 เซต 19 25 22 25 25-18 และ 23 25 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปทีมสาวไทยจะลงสนามพบกับเซอร์เบียในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคมนี้เวลา 20 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดสื่อดังในยุโรปได้เปิดจำนวนเงินรางวัลที่จะได้รับในวอลเลย์บอลโลก 2022 ออกมาให้แฟนๆ ได้รู้กันซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลที่มีเงินรางวัลมากที่สุดในโลกหลังจากที่ผุดรายการนี้ครั้งแรกเมื่อปี 2017 เพื่อเข้ามาแทนรายการเก่าอย่างเวิลด์กรังปรีของผู้หญิง การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ในรอบแรกทีมที่ชนะจะได้รับเงินประมาณ 824,000 บาท ส่วนทีมที่แพ้จะได้รับเงินประมาณ 644,000 บาท ขณะที่เงินรางวัลแชมป์รายการนี้จะได้รับ 2 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 72 ล้านบาท รองแชมป์ได้ 10,00000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 36 ล้านบาท อันดับ 3 จะได้เงินรางวัล 600,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 20 ล้านบาท และอันดับ 4 จะได้เงินรางวัล 00000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 10 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรางวัลในส่วนของตัวบุคคลอย่างนักกีฬายอดเยี่ยม MVP จะได้เงินรางวัล 60,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 2 ล้านบาท และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งจะได้รับคนละ 20,000 เหรียญสหรัฐ ประมาณ 5.6 แสนบาท